สวัสดีค่ะ NANADIARY ค่ะ วันนี้นานาจะมารีวิวเครื่องครัวเอลซ่าค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ โอ้โห อุ๊ย มันกระเด็นไม่นู่นเลย แตกไหม ไม่แตก แข็งแรง เฮ้ยกล่องนม ไปอย่าบอกนะว่าถ่ายก้นหนู ปิ้ง นี่ก็คือของทั้งหมดที่มันมีนะคะ เดี๋ยวนะใส่ถ่านยืดด้วยค่ะ ใช่ไหม อึ๊บ
ฝั่งนี้มีไหม
ไม่มีค่ะ นี่ก็คือที่กดนะมันจะเป็น
โอเคแล้วในชุดมีอะไรมาให้บ้างคะ
ในเซ็ตก็จะมีนมนะคะ แล้วก็ผงชูรสเกลือ นี่เป็นนี่ค่ะถ้วยแล้วก็จาน มีอีกอันหนึ่งด้วยค่ะน่ารักมาก มากเลยค่ะ ที่ปิ้งขนมปัง ปึ๊บตอนสุกแล้วมันจะดังติ้ง นี่ก็คือกระทะ เชฟกระทะเหล็ก เชฟกระทะเหล็ก นี่ก็คือหม้อมีฝา นี่ก็คือ ถ้วยเอาไว้ตักน้ำซุปนะคะทั่วไปที่เพื่อนๆเคยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตะเกียง นี่นะคะ
แล้วเล่นอะไรได้บ้างครับลูก
นี่ก็คือทำอาหารค่ะ
งั้นมีเมนูอะไรบ้างคะ
ไม่ได้ตังเลย เดี๋ยวขอทำแป๊บนึงป๊าป๊าอยากเอาอะไรหรอ แป๊บนึงขอเตรียมของก่อน
นานาทำเมนูอะไรคะวันนี้
ทำก๋วยเตี๋ยวต้มน้ำเป็ด
ทำมาเลยค่ะ
ถ้าเป็นกระจอยอยากกินขนมปังเนยให้กินได้นะ
อ่า
เนยนะป๊าป๊าอันนี้เนย
อ่า
ที่ทา สมมติได้อันเนี้ยเราก็เปลี่ยนเลยเจ๊ปิ้ง แล้วเดี๋ยวนานาเอาจานไม่มีจานอ่ะไม่เป็นไรเอาจานของถ้วยก็ได้ เดี๋ยวนานาจะต้มเส้นนะคะ นี่ค่ะแล้วเติมซอสหน่อย ซอสอันไหนดีสมมติอันนี้เป็นซอสมะเขือเทศนานาขอเปลี่ยน เรียบร้อย เดี๋ยวนานาเก็บตรงนี้ จิ๊บสปาเกตตี้เดี๋ยวนานา อันนี้เป็นสำมือกันแฮม ใส่ทำมือก่อน รอให้เสร็จ เก็บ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  เสร็จแล้ว ใส่จาน อ่ะ ร้อน ดีเรียบร้อยเลยสูตรใหม่ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรีวิวห้องครัวของน้องนานาค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนานาด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย